สวัสดีครับ ผมโอสมาคมรถแต่งครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่สำนักแต่ง เอ็มธนูทองครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คันนี้เป็น All New มิว X นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วตอนนี้เราเอารถคันนี้มาแต่งครับ นะครับ ตอนนี้เราเซ็ตพร้อมแล้วกำลังจะแต่งละน้องน้องน้อง
ครับ
เอ็มธนูทองอยู่ปะ
ผมผมครับ
เอ้าพี่เหรอ
ครับ
โอ้ยสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
นี่ครับเอ็มธนูทองครับผม
เล่นกูยับเลยเฮียนึกว่าลูกน้อง
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ตอนนี้กำลังดูเรื่องช่วงล่างอยู่ครับรถคันนี้ว่ามันจะเหมือนตัวเก่าหรือเปล่า
อืม ครับ เห็นบอกว่าคันนี้เป็นช่วงล่างใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ดูแล้วปีกนกน่าจะเหมือนสองพันยี่สิบ
อ๋อ ก็คือเหมือน ดี แม็กซ์ สองพันยี่สิบ
ใช่ครับ
อ
แล้วก็เหลือืด้านหลังตอนนี้ก็เดี๋ยวดูเบื้องต้นแล้วพรุ่งนี้ก็จะเอาไปให้
ม
Profender มาให้ engineer วัดระยะทั้งหมดเพื่อสร้างโช้ค
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะครับ ต้องใช้ engineer มาวัดนี่พี่ละเอียดขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่เขามีทีม เขาเขามีทีมของเขาใช่เขามีทีมแบบสแกนให้มันออกมาดีที่สุดโช้คต้องสวยและต้องนุ่มครับ
อ๋อ ครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็น มิว-เอ็กซ์ ที่แต่งคันแรกในไทยเลยวะพี่
ใช่ใช่
นะน่าจะเป็นคันแรกในไทยเลย
อันนี้ผมขอให้เครดิตนะครับก็คนที่ให้รถผมมาคือบริษัทตั้งเซฮวดนะครับ
อืม
ก็จองรถนึกถึงตั้งเซฮวดครับได้รถไวแน่นอน
ได้รถไว ต้องต้องไวมากเลยนะนี่วันแรกเลยใช่ไหมพี่
ครับ ครับ ใช่ครับวันแรกของการเปิดตัว
วันแรกปุ๊บ เอามาแต่งเลยนะครับโห
ใช่
ไม่ธรรมดาจริงๆ คันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่
ก็คันนี้เลยอย่างที่เราเห็นนะครับตรงนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ
ครับ อันนี้ล้อเดิมนี่พี่
ล้อเดิมยี่สิบรถ มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปจะเป็นล้อยี่สิบชุดนี้นะครับ
ครับ
ชุดนี้แลกกับชุดนี้
แลกกันเลยเหรอ
ใช่ออกรถมาไม่ต้องพกเงินมาครับขับรถมาแล้วก็ชุดนี้ไปใส่เลย
พี่กำลังจะบอกว่าไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเลยดิ
ใช่เข้ามารับโปรโมชั่นห้าสิบคันแรกนะครับ
จริงดิ
ใช่ขอเพียงคุณขับรถ มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบยี่สิบ
ครับ
เข้ามาได้ชุดนี้เลยล้อแบรนด์ธนูทองอยู่ในอยู่ในแบรนด์ของ อ อาร์ อ นะครับของแท้ดูตืรงนี้เลยจะเป็นแบรนด์
อ ม
อ อาร์ อ ล้อไทยนะครับรับประกันโครงสร้างสิบปีรับประกันสีหนึ่งปีแล้วก็บวกกับยางดีเซนติฝาคาร์บอนงานแวคคัม
นี่เป็นยางสองหกห้าหกสิบสิบแปด
ครับ
ก็คือให้ให้ไปหมดเลยนี่ทั้งชุดเลยพี่
เนี่ยหมดนี้เลยก็คือเนี่ยชุดเนี้ยให้ผมคุณเอาชุดนี้ไปเลย
โห นี่จำกัดจำกัดจำนวนว่าว่าต้องกี่คันกี่คันอะไรเงี้ย
ห้าสิบคัน
ให้ให้ให้แค่ห้าสิบคัน
ใช่ห้าสิบคันแรกเข้ามานะครับก็ได้แบบนี้เลยมาแต่ตัวครับ
มาแต่ตัว
ครับผมตังค์ไม่ต้องเอามา
ก็คือตังไม่ต้องเอาชุดล้อชุดนี้มาแลกกับชุดนี้ได้ฝากระโปรงได้ไหมพี่
ใช่
อันนี้ฝาฝากระโปรง
แบรนด์ธนูทองครับ
แบรนด์ธนูทอง
งานแวคคัม
เราเลือกลายได้ไหม
เอ่อถ้าเป็นลาย เอฟ วัน เพิ่ม สองพัน บาท
อ๋อ ก็คืออุ้ยเพิ่มสองพันเองอะได้เอฟ
ใช่
วัน ด้วย
ใช่
อืม สุดยอดมากกับโปรโมชั่นนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันพี่เอ็มธนูทองนะก็คือ
ใช่เดี๋ยวเราเรารอดูตอนเสร็จไหม
ได้ได้ได้รอดูตอนเสร็จ พี่จะทำอะไรมั่งคันนี้
ก็เดี๋ยวใส่ล้อใส่ฝากระโปรงแล้วก็ให้ดูทรงเลยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละคน
ใส่ล้อ ก็ใส่ฝาโปรง แต่วันนี้เรายังไม่จัดทรงใช่ไหม
ยังยังยังเพราะเดี๋ยวเราต้องรอโช้คของ Profender ก่อนครับ
รอโช้ค อืม ได้เดี๋ยวพี่ใส่เลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันดีกว่า
ได้ครับ ครับผม
โอเคครับ นี่ครับ ตอนนี้ปรากฏการณ์นี้ได้เกิดขึ้นแล้ว แต่งรถโดยไม่ใช้ตังค์สักบาทครับ โดยพี่เอ็มธนูทอง นี่ครับ พี่เอ็มพี่เอ็มเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือล้อแบรนด์ อ อาร์ อ นะครับ อันนี้ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มเป็นไทเทเนียมแท้แบรนด์ อ อาร์ อ เป็นไงโคตรฟุ้งฟิ้งอะ
เฮ้ยไทเทเนียมสวยอ่ะ
นี่
ก็คือชุดนี้คือราคาราคาที่จะต้องเพิ่มตัวนี้เท่าไหร่พี่
สี่ชิ้นห้าพัน
สี่ชิ้นห้าพัน
อันนี้คือเป็นอุปกรณ์เสริมอ่าเราคิดถึงก่อนว่าวันแรกที่เราไปซื้อรถที่ศูนย์ปุ๊บ
ครับ
ขับออกมาจากศูนย์มาหาเอ็มธนูทองครับ คุณจะได้มิติแบบนี้เลย ให้กล้อง insert ดูเลยได้เลย
อืม
ดูโดยรอบว่าเนี่ยออกจากศูนย์มารอแบบไหน ดูฝากระโปรงนี่
นี่ ดูฝากระโปรง
ดึงกลับมาพระเจ้าครับดึงกลับฟ้าบ
นี่ครับ
โลโก้ไทเทเนียม
ไทเท โลโก้ไทเทเนียม
ครับ
ฝากระโปรงได้ไทเทเนียมทุกบานนะพี่
ได้ทุกบานครับ
ได้ทุกบานเลย
ครับผม
เป็นไง คันแรกที่แต่งนะครับ หล่อเหลาเลยทีเดียว และที่สำคัญคือเขาให้ยางดีเซนติด้วยนะ
ครับ
นี่ครับ เป็น สองหกห้า หกสี่สิบแปด คือข้อดีของยางดีเซนติเนี่ย มันดีที่มันเงียบนะ จริงๆ
ใช่ เป็นยางไทยที่เอ็มธนูทองเลือกใช้ พูดขนาดนี้ดิสนีย์ต้องเข้ามาเป็น
ใช่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
ใช่ใช่สปอนเซอร์ต้องมาแล้วนะครับ
ผมเคยใช้อยู่สองชุด อันนี้คือใช้ส่วนตัวเลยนะ คือยางเขาดีจริงๆนะครับ เรื่องเก็บเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คือผมกำลังจะมีโครงการซื้อ
นะ
Fortuner Legender ขาดสปอนเซอร์ยางนะครับ เพื่อดิสติเห็นปุ๊บ
อืม
เป็นสปอนเซอร์เอ็มได้เลย
ใช่ ส่ง ส่งยางมา เดี๋ยวจัดทรงอย่างนี้
ครับ ใช่แล้วเดี๋ยวมีคลิปขอบคุณแล้วก็คลิป
ครับ
test ให้อีกนะฮะ
อืม คือถ้าเข้ามานี่ใช้เวลานานไหมพี่
ก็รถคันหนึ่งจอดสองชั่วโมงจบ
สองชั่วโมงเสร็จเลย
ครับ
นะ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็นคันแรกในประเทศเลยนะ ที่แต่งทรงนี้ออกมานะครับ
ฝากระโปรงตัวนี้จะบอกกันว่าเป็นแวคคัมเป็นงานผลิตด้วยระบบสุญญากาศที่ไม่ได้ใช้มือทำนะครับ
อืม ครับ
เป็นเครื่องสุญญากาศผ้าเนี่ยลายจะแบนกว่าปกติ
เนาะ
ลายผ้าจะละเอียดแบนนะครับ
งานเนียนมากอ่ะต้องบอกงานเขาเนียนมาก
ใช่ อย่าลืมนะครับ รถออกมาวันแรกขับมาหาเอ็มธนูทอง เซ็ตแบบนี้ไม่ต้องเสียเงินสักบาท
อืม
สินค้านะครับ ล้อรับประกันโครงสร้าง สิบ ปี สี หนึ่ง ปี ฝากระโปรงรับประกันอีก
ครับ
หนึ่ง ปีนะครับของถูก
ฝาโปรงหนึ่งปี
ถูกด้วยดีด้วยการันตีเต็ม
ครับ อย่างล้ออย่างล้อพี่รับประกันเท่าไหร่อ่ะพี่
ก็โครงสร้างล้อ สิบ ปี แล้วก็สี
โห
สีเนี่ยถ้าสีหลุด สีหลุดเนี่ยหนึ่งปีนะครับ เปลี่ยนใหม่ ไม่มีส่งพ่นนะครับ
ก็คือถ้าใครเอาไปใช้แล้วเนี่ยภายในหนึ่งปีเนี่ยสีหลุดลอกก็คือเข้ามาได้เลย
ใช่ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็สมมุติขับขับอยู่ล้อแตกเองโดยที่ไม่ใช่การตกหลุม
ครับ
แตกร้าว สิบ ปีครับ
สิบปีโหรับประกันนานมากเลยนะ
ใช่ เพราะว่าทุกๆการผลิตจะมีบาร์โค้ดนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีวันเดือนปี วันที่ออกไป คือเราไม่ได้รับประกันแค่ปากพูด เรามีโค้ดหมดทุกอย่าง
อืม ครับ สิบปีต้องบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนรถกันแล้วอ่ะ <laughs> ล้อยังไม่เปลี่ยนอ่ะล้อยังไม่แตก
เป็นรถแล้วเออใช่คุ้ม ใช่ เดี๋ยวจะบอกว่าแบบ เฮ้ย ของถูก ไม่ต้องใช้เงินสักบาท เอาล้ออะไรมาให้วะ อะไรประมาณนี้
อืม คือนอกนอกจากว่าเราจะไม่ต้องใช้เงินแล้วเราจะได้ของที่มีคุณภาพกลับไปด้วยอันนี้คือสำคัญนะครับที่เข้ามาตรงนี้
ใช่ครับ ใช่
ต้องบอกว่ารถใหม่มากเลยนะนี่ดูป้ายราคงราคายังอยู่มาก วันแรกวันแรก คันแรกในประเทศที่แต่งนะ ก็วันนี้ผมขอบคุณพี่เอ็มมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ เดี๋ยวขอฝากร้านด้วย ครับ ฝากร้านนะครับ Facebook เอ็มธนูทองนะครับ เพจร้าน เอ็มธนูทองศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็ช่อง YouTube เอ็มธนูทองครับ ก็สนใจนะครับ โซนนครปฐม กทม ติดต่อที่ผมนะครับ หรือใครที่อยู่ พี่อยู่ที่ไหนนะ
เอ่อพระรามสาม
พระรามสาม ติดต่อพี่เขาไปได้เลย โปรเดียวกัน
ก็คือ inbox มาในเพจสมาคมรถแต่งได้เลยนะครับเป็นโปรเดียวกันนะครับที่จะแบบมาชุดนี้ใช่ไหมพี่
ต้องตั้งชื่อโปรว่าอะไรดี หล่อสวย
เอ่อ
ไม่ต้องเสียเงินสักบาท
นะ โปรอะไรดีวะโปรแรง ไม่ต้องเสียเงินสักบาท
ใช่ บาย เอ็มธนูทอง
บายเอ็มธนูทองก็คือ inbox เข้ามาได้นะครับใครอยากได้ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่า จะเข้ามาเปลี่ยนเลยอะไรอย่างงี้ inbox เข้ามาล่วงหน้าสักประมาณหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวผมจะนัดคิวให้เข้ามาเปลี่ยน
อ่าถ้าไม่สะดวกมาหาผม
ครับ
ไปหาพี่เขาได้เลย
อืม โอเควันนี้ก็ผมโอสมาคมรถแต่งครับลาไปก่อนครับวันนี้ขอบคุณพี่เอ็มมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ